งที่ พอมึงถอยหลังตรงว่ามึงจะเห็นอะไร เห็นกลวยซ้ายแล้วก็เห็นกลวยขวาที่ยาวมาแล้ว ยาวมาทางซ้ายห่างแต่ทางขวาจะเริ่มแคบมึงก็ทำไมเราหางไปซ้ายหัก ขวาเลยปั๊บ พอหักขวาดันเข้าไปปั๊บ รอให้มันเกือบตรงก่อนแล้วก็ทำไม ซ้ายขึ้น เหมือนกันถอยยาวไปอีก เติมเลย เติมขวาไปนิดๆทำยังไงพอหางเริ่มบิดหักตรงปั๊บ สองข้างเลย ด้านซ้าย อาจจะไกลแล้วด้านขวาจะไกล หักซ้ายปั๊บเพื่อหางดันไปทางขวา ให้หางเกือบตรงก่อน จำได้ป่ะที่ผมบอกว่าขาช้าง กับกลวยข้างขวา เกือบตรงกันเกือบ มันก็ง่ายแล้ว เทคนิคมันมีเท่านี้ เป็นเทคนิคเยอะแยะมากมายกันกองอย่างไม่ใช่อาจารย์ไปเดินยืนคอยบอกหักซ้ายหักขวาหักซ้ายขวาไม่ใช่เราต้องไปเติมข้างบนเอง ในแค่นี้ ขับรถขับล้อยังไง นี่นะ เคยขับรถอีแตนนะ ตอนนี้เหมือนกันเปรียบเลย เหมือนกันเปรียบ เนี่ยมันมาก่อนต้องรีบเนี่ยมันมาเนี่ยมันเริ่มมาแล้วเนี่ยทำให้ตรง ตรงนี้เราทำให้ตรงเพื่ออะไร เราเห็นรถสองฝั่งไม่เห็นก็ถูกแล้วนี่ว่า ถ้าเราไม่เห็นก็ตรงถูกเลยเนี่ยพอเห็นแล้วก็ถอยมาทีเนี่ยข้างซ้ายมันจะกว้างไง เนี่ยมันจะเยอะถอยเข้ามาอีกถอยเข้ามาอีกไอ้รถเส้นมาเนี่ย ถอยตรงมา ทีนี้เราก็ดึงขวาเลยเส้นมาล้ออ่ะ ดึงขวาปั๊บมันก็ไปทางไหน ไปทางซ้ายแล้ว เนี่ยไปทางซ้ายแล้ว หักเยอะๆ หักถ้าคนไปก็หักลงขวาปั๊บนี้ ก็ไปได้ไง เนี่ยมันก็ทันไม่ใช่ไม่ทันละ เร็ว